I want to stay under the moon, watching the earth and being too. Now everything looks so small. I am free to have it all.
สวัสดีครับผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับวันนี้ผมอยู่กับรถหนึ่งคันนะครับที่จัดโปรโมชั่นอยู่เป็นรุ่นกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้รุ่นสปอร์ตนะครับสำหรับคันนี้มีจัดโปรโมชั่นแถมฟรีชุดแต่งรอบคันเดี๋ยววันนี้ผมพาไปชมนะครับว่าสำหรับคันนี้มีแต่งอะไรบ้างแล้วก็แต่งขึ้นมาสวยงามแค่ไหนพร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับคันนี้เป็นรุ่นกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้รุ่นสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สำหรับด้านหน้าจะมีการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวกระจังหน้าของ Random นะครับ สีดำเงาพร้อมไฟ แอล อี ดี สาม จุดและทำสติกเกอร์เล่นลวดลายของตัวอักษรนะครับเป็นสีแดงตัดขอบสีน้ำเงินนะครับ เหมือนกับรถรุ่น บี เอ็ม เลย ตัวอักษรถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบสีดำล้วนก็สามารถสั่งทำสีได้ มาพร้อมกับชุดไฟ แอล อี ดี นะครับเป็น Daytime Running Light ส่วนไฟหน้าก็จะมี Daytime Running Light เช่นเดียวกันนะครับเป็นรูปไฟตัว C มาพร้อมกับระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เพิ่มเติมตัวครอบไฟหน้าสีดำให้กับคุณลูกค้านะครับเพื่อเพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับดวงไฟคู่หน้าซึ่งไฟตัวนี้เป็น แอล อี ดี ทำให้มีความหรูหรา ของตัวโคมไฟนะครับ ลำแสงจะเป็นสีขาว ด้านล่างมีไฟตัดหมอกก็เป็นหลอด แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นเลนส์แบบลูกแก้วส่องระยะได้ค่อนข้างไกลนะครับ ตัวกันชน ใส่เป็นกันชนหน้าของวิกเตอร์ให้กับคุณลูกค้า สามารถสั่งทำสีได้อย่างคันนี้ทำเป็นสีดำนะครับและตัดขอบด้วยสีเงินนะครับ ตรงบริเวณตัวครอบไฟตัดหมอกหน้าและบริเวณคางด้านหน้า ก็จะมีระบุคำว่าตัววิกเตอร์เช่นเดียวกันนะครับถ้าไม่ชอบสีเงินก็สั่งทำเป็นสีดำได้ บริเวณฝากระโปรงติดตั้งตัวอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำเงาให้กับคุณลูกค้านะครับ เพื่อเพิ่มความโดดเด่นและเพิ่มความแตกต่างให้กับตัวบริเวณหน้ารถ ด้านข้างติดตั้งซุ้มล้อขนาดใหญ่ ทรงของวิกเตอร์นะครับรับกับล้อแม็กที่เราเปลี่ยนเป็นเบรกขอบ ยี่สิบ ให้ด้วยนะครับ มากับสเปคยาง สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ระบบความปลอดภัยคันนี้มีครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ยังมีตัว อี เอส พี ระบบรักษาเสถียรภาพของตัวรถด้วยนะครับ ตัวดิสเบรกนะครับ มีครีบระบายความร้อนให้ด้วย สำหรับด้านข้างนะครับ ติดตั้งตัวเบ้ามือเปิดกันรอยสีดำด้าน มีติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้กับคุณลูกค้าเลือกระดับความเข้มได้ สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ นะครับ ติดตั้งกันสาดเพิ่มเติม ติดตั้งราวหลังคานะครับ ได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ต รับกับด้านท้ายที่เราติดตัว roll bar ของรุ่น Wildtrak ใส่ในรุ่นสปอร์ตมาเลยนะครับ สี two-tone นะครับ สีเทาตัดด้วยขอบสีเงินนะครับ ทำเป็น layer สองชั้นนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายนะครับ อันนี้จะเป็นของแท้ของ Wildtrak เลย และตรงบริเวณด้านกระบะท้ายติดตั้งตัว roller lid ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ เป็นของ Aero Guard เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เก็บของได้มิดชิด กรณีที่เราเก็บของเนี่ยก็ฝาท้ายล็อกด้วยนะครับ กรณีที่เรากดรีโมทล็อกนะครับฝาท้ายก็จะล็อกด้วยทำให้เรามีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระที่เป็นแบบมิดชิดได้ มากยิ่งขึ้นนะครับ ฝาท้ายนะครับ ก็เพิ่มเติมตัวอะคาลิกคำว่า Ranger ตรงบริเวณฝาท้าย สีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งรุ่นสปอร์ตก็จะได้ตัวกล้องช่วยถอยจอดมาแล้วนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ไฟท้ายของรุ่นสปอร์ตเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แล้ว ผมเพิ่มเติมก็ตัวครอบไฟท้าย นอกเหนือจากได้ความหรูหราของไฟท้ายก็ได้ตัวครอบไฟท้ายที่จะทำให้ไฟท้ายดู โฉบเฉี่ยวดูคมมากยิ่งขึ้น ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะสี่ประตูยกสูงรุ่นสปอร์ตคันนี้กับชุดแต่งรอบคันสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับและช่องทาง YouTube นะครับโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนมีคนรู้จักสนใจอยากออกรถฟอร์ดหรือว่าอยากเป็นเจ้าของรถฟอร์ดก็แนะนำมาจองและออกรถกับผมได้เลยนะครับมีจัดค่าแนะนำให้เป็นพิเศษด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำนะครับหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมก็จะนำมาแนะนำให้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
I want to stay under the moon, watching the earth and being too. Now every Think looks so small. I am free to have it all.